สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผมนายวิทูล ป้องวนาชน กำนันตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ และประธานเครือข่ายอนุรักษ์ลุ่มน้ำแม่กวง วันนี้ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์ งาน พิธีสืบชะตาป่าไม้และสายน้ำ แม่กวงแม่ลาว ครั้งที่สองสิบเอ็ด ณ ลานศาลเจ้าแม่นางแก้ว โดยงานจะเริ่ม ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปถึงเที่ยง วันที่เก้า วันศุกร์ที่เก้ามิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงอยากจะขอเชิญชวนพี่น้อง ท่านมาร่วมงาน ซึ่งเป็นประเพณี ที่สืบทอดกันยาวนาน เป็นประเพณีที่สำคัญของคนลุ่มน้ำ ทั้งสองฟาก ทั้งแม่กวงและแม่ลาว จึงอยากเชิญชวนพี่น้องมาร่วม โดย โดยหลักแล้ว ทางเฮา จะเป็นคนจัด ทุกปีและจะเดินทางพี่น้องทางแม่ลาวมาร่วมงานนะครับในปีนี้ก็เช่นกันนะครับเราอยากจะเชิญชวนพี่น้อง นะครับ ทุกอำเภอทุกจังหวัด เพราะว่าใน ในภาคไหนนะครับของประเทศไทย อยากจะเชิญร่วมงานนะครับ ซึ่งปีหนึ่งเขาก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากขออนุญาตเรียนเชิญมาร่วมงานนะครับ ในงานประกอบไปด้วยนะครับ พิธี <coughs> สืบชะตานะครับ พิธี บวชป่า พิธี บวงสรวง ท้าวทั้งสี่นะครับ และ การ ทอดพระป่า นะครับ ตลอดไปจนถึงกิจกรรมพร้อมข้าวห่อ ซึ่งทำเป็น ทุกปีนะครับเพื่อสร้างความสามัคคีให้กับชุมชนทั้งสองฝาก ทั้งสองอำเภอ นะครับ หลักๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนดังพี่น้องดัง ต่างถิ่นที่อยากจะมาร่วมงานนะครับมาร่วมได้นะครับ มาร่วมเสร็จแล้วนะครับ หลังเสร็จพิธีเขาก็ยุดร่วมรับประทานอาหารซึ่งเป็นข้าวห่อที่เฮาหอมกัน นะครับ ก็อยากจะขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องนะครับและ ในโอกาสนี้กระผมก็ขออนุญาต เชิญชวนพี่น้อง นะครับทุกท่านร่วมทำบุญ กับเครือข่ายเฮาตอยนะครับ แล้วแต่ท่านจะมีจิตศรัทธานะครับมาร่วมทำบุญ นะครับในงานก็ได้ นะครับ เฮาก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับถ้าท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในการ ขับเคลื่อน กลุ่มเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งนักขึ้นครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาต นะครับ พี่น้องที่จะได้นำ ข่าวสารจากผมไปเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วนเครือข่าย เครือข่ายภาคีต่างๆมาร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณครับ